ทีนี้มาถึงคำว่ากิเลสกาม ตัวหนังสือก็ต้องแปลว่า ความใคร่ที่เป็นกิเลส ความใคร่นั่นคือความรักความอยากความต้องการ ชนิดที่เป็นกิเลสก็หมายความว่าความใคร่ที่ประกอบด้วยอวิชชา ถ้าความต้องการที่ไม่ประกอบด้วยอวิชชามันก็ไม่ใช่ กิเลสกาม คือมันไม่สกปรก ที่เรา ต้องการหรือมีความใคร่ที่จะบรรลุพระนิพพานอย่างนี้เขาไม่เรียกว่ากิเลสกาม แต่ถ้ามันความใคร่ไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอย่างนี้มันก็เป็นกิเลสกาม คำว่ากิเลสกามแปลว่าความใคร่ที่เป็นกิเลส หรือกิเลส ที่อยู่ในรูปของความใคร่ คำนี้มีที่มามากแห่ง จะดูตัวกิเลสกาม ไม่ใช่ตัวอวัยวะสำหรับรู้ทำให้รู้สึกใคร่ไม่ใช่อารมณ์สำหรับเสวย แต่หมายถึงตัวกิเลสที่เป็นตัวความใคร่ อาศัยบาลีที่ว่าสังกัปปราโคปุริสัสสกาโม สังกัปปราคะ นั่นแหละคือกาม ของบุรุษ ตัวหนังสือว่าอย่างนี้ ความหมายก็คือว่า ความกำหนัดไปตามความตรีตรึก อย่างเต็มที่นั่นแหละคือกิเลสกามของคนเรา นเตกามายานิจิตรานิโลเก ไอ้สิ่งที่สวยงามน่ารักน่าใคร่ ในโลกนั้นไม่ใช่กาม แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าสังกัปปราโคปุริสัสสกาโม ความกำหนัดตามความตรีตรึกอย่างเต็มที่นั่นแหละคือ กามของบุรุษ ติทันติจิตรานิตเถวโลเกไอ้ของสวยงามต่างๆในโลกมันตั้งอยู่อย่างนั้นมันตั้งอยู่อย่างนั้นในโลก มันไม่เป็นกิเลสหรือเป็นอะไรขึ้นมาได้ แต่ความใคร่ไปในสิ่งเหล่านั้นมันจึงจะเป็นกิเลสกาม ทีนี้ไอ้ที่เรียกกิเลสกามเนี่ยมันทำหน้าที่ตามลำพังไม่ได้มันต้องมีของคู่กัน ที่เรียกว่าวัตถุกาม เราจะต้องไปพูดกัน เมื่อถึงคำว่าวัตถุกาม แต่ในที่นี้พูดเท่าที่เกี่ยวข้อง กันอยู่ก็ว่าเมื่อมีความใคร่ในสิ่งใดต้องมีสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งความใคร่นั้น สิ่งเหล่านั้นเรียกว่าวัตถุกาม สำหรับให้ความใคร่เกิดขึ้น ก็เป็นไป กิเลสกาม จะเกิดไม่ได้ หรือไม่มีความหมายอะไรถ้ามันปราศจากวัตถุกาม มันเลยเกิดเป็นสองกามขึ้นมา กามอันหนึ่งเป็นความใคร่ กามอันหนึ่งเป็นวัตถุสำหรับความใคร่ อย่าเอาไปปนกัน ถ้าหลงไหลในกาม ก็คือหลงไหลใน วัตถุที่เป็นที่ตั้งแห่งกาม มีความหลงไหลนั่นก็คือกาม ที่เป็นตัวกิเลส ในวัตถุกามคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่มันจึงตั้งอยู่ในฐานะที่ว่า จะเป็นเหยื่อ สำหรับให้เกิดกิเลสกาม แต่พอมันสำเร็จเป็นกิเลสกามเต็มที่แล้วมันก็กลายเป็น อันตราย คือทำให้บุคคลคนนั้น เจ็บปวดก็มี เหมือนกับถูกอาวุธ ทำให้บุคคลผู้นั้น ถูก ขังถูกกักถูกพันเอาไว้ก็มี เหมือนกับว่าติดบ่วง วัตถุกามจึงเป็นเหมือนบ่วง มีคำเรียกว่ากามเทพมีคำคำหนึ่งคือคำว่ากามเทพ นี่เป็นคำอุปมาสมมติ เป็นพระเจ้าแห่งกาม หมายถึงกิเลส ที่จะบังคับสัตว์ไปตาม ความต้องการนั้นๆ และจะต้องนึกไว้เสมอว่า ไอ้กามารมณ์หรือกามที่สูงสุดนั่นแหละ คือ กามเทพ อย่างที่เราได้ยินได้ฟังว่าเขามาจากสวรรค์ชั้นปรินิมมิตวสวัตตี พญามารนี่มาจากสวรรค์ชั้นที่6คือชั้นสูงสุด มา เบียดเบียนพระพุทธเจ้า ถ้าพูดอย่างสมมติเป็นบุคคลอย่างนั้นมันก็อยู่ที่สวรรค์ชั้นที่6แล้วแต่ว่าเขาก็จะอยู่กันที่ไหน แต่ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็คือความรู้สึกในทางกามในระดับ ที่ให้ความพอใจสูงสุด คือสวรรค์ชั้นปรินิมมิตวสวัตตี มันอยู่ที่ไหนก็มันอยู่ในความรู้สึกของคนในจิตของคน สรุปความว่า กิเลสกามคือความรู้สึกใคร่อยากด้วยอำนาจของอวิชชา จนเป็นสิ่งสกปรกหรือเศร้าหมองไป และมีไว้คู่กันกับวัตถุกามคือเหยื่อของมัน